โครงการกรีนเมค หรือโครงการเครื่องกลสีเขียว เป็นโครงการที่ตั้งขึ้นเพื่อรณรงค์และกระตุ้นให้เยาวชนได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ โดยใช้ตัวต่ออัจฉริยะ หรือของเล่นเสริมทักษะ เสริมสร้างจินตนาการ ฝึกสมาธิ ซึ่งจุดมุ่งหมายหลักของโครงการนี้ก็เพื่อฝึกหัดให้เยาวชนได้มีการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ในเชิงวิศวกรรมศาสตร์ และสร้างสรรค์งานทางด้านกลไกต่างๆ เพื่อทำเป็นเครื่องมือกลที่เป็นประโยชน์หลากหลายชนิด เน้นการพัฒนาพลังงานสะอาดที่ยั่งยืน ฝึกฝนตนเองเพื่อเป็นวิศวกรหรือนักวิทยาศาสตร์ ผู้มีความสามารถให้กับประเทศชาติและของโลกในอนาคต โดยได้รับการตอบรับและพัฒนาโดยหน่วยงานทางการศึกษาของหลายประเทศ เช่น จีน ฮ่องกง อินเดีย ญี่ปุ่น เกาหลี รัสเซีย และประเทศไทย ดังนั้น องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ จึงได้สนับสนุนงบประมาณเงินอุดหนุน เพื่อส่งเสริมการศึกษาพัฒนาทักษะด้าน coding หุ่นยนต์และไมโครบิต ในการเรียนรู้รูปแบบ สเต็ม โดยใช้กระบวนการความรู้พื้นฐานด้านวิศวกรรมศาสตร์ ที่นอกจากจะเป็นการส่งเสริมทักษะด้านปัญญา ด้านการคิดวิเคราะห์ ความคิดสร้างสรรค์ และด้านการสื่อสารทำงานเป็นกลุ่มทีมเวิร์กแล้ว ยังสามารถฝึกฝนให้นักเรียนมีหลักความคิด มีเหตุผล ใช้ความคิดสร้างสรรค์ และการคิดแบบบูรณาการ โดยนำเอาเครื่องมือด้านเทคโนโลยีสารสนเทศมาพัฒนาให้เกิดนวัตกรรมต่างๆ โรงเรียนติ้ววิทยาคม เป็นโรงเรียนประจำตำบล ตั้งอยู่ในอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ เพื่อส่งเสริมและเปิดโอกาสด้านการศึกษา พัฒนาทักษะด้าน coding หุ่นยนต์และไมโครบิต ซึ่งนำไปสู่การสร้างห้อง สเต็ม สำหรับฝึกฝนนักเรียน จนสามารถมีทักษะความรู้ความสามารถ ไปแข่งขันและได้รับรางวัลในระดับประเทศ ถือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของการสนับสนุนและผลักดันโอกาสทางการศึกษาให้กับเยาวชนชาวเพชรบูรณ์ ได้แสดงศักยภาพและความสามารถที่สังคมในอนาคตต้องการ อีกทั้งโครงการดังกล่าว ยังนำจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ และความรู้พื้นฐานทางวิศวกรรมศาสตร์ไปต่อยอดสู่การเรียนรู้ในอนาคตได้อีกด้วย
สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดรพรทิตาฤทธิ์รอด ผู้อำนวยการโรงเรียนติ้ววิทยาคม โรงเรียนติ้ววิทยาคมเป็นโรงเรียนขนาดกลาง เป็นโรงเรียนประจำตำบลนะคะ มีนักเรียน สามร้อยเจ็ดสิบหก คน ต้องบอกว่าการจัดการเรียนการสอนในยุค disruption เทคโนโลยีและ เอ ไอ เข้ามาเข้ามามีความสำคัญอย่างยิ่งในการจัดการเรียนการสอน ซึ่งนโยบายของดิฉันก็คือพยายามที่จะ teach less learn more หรือเรียนให้น้อย เรียนรู้ให้มาก learning by doing นะคะ เราพยายามที่จะฝึกปฏิบัติให้มากนะคะ เรียนรู้จากการลงมือทำ ซึ่งการที่โรงเรียนเราได้รับสนับสนุนสื่อโครงการพัฒนา coding ทักษะ coding ไมโครบิต และหุ่นยนต์เนี่ยทำให้โรงเรียนของเรามีโอกาส นักเรียนของเราได้รับโอกาสได้สัมผัสสื่อที่มีคุณภาพ ทำให้เราเนี่ยสามารถนำมาจัดการเรียนการสอนชุมนุมสเต็มได้อย่างเต็มที่ ปัจจัยที่ทำให้โรงเรียนติ้ววิทยาคมประสบความสำเร็จด้านการจัดการเรียนการสอน coding เรามีศูนย์การเรียนรู้โครงสร้างวิศวกรรมพื้นฐานที่ยั่งยืนนะคะ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ นักเรียนสามารถเข้ามาใช้ห้องเรียน ศูนย์การเรียนรู้นี้ได้ตลอดเวลาในชั่วโมงว่าง รวมทั้งเรามีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คุณครูทองคำแก้วพันอยู่เป็นบุคคลที่สำคัญและผลักดันให้ชุมนุมสเต็มของเราเนี่ยประสบความสำเร็จในด้านการจัดการศึกษา
ขอสวัสดีครับ ผมนายทองคำแก้วพันยูครับ ได้รับผิดชอบห้อง ห้องสเต็มนะครับ ห้องนี้ที่ได้รับงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็ ในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนติ้วยาคมนั้นนะครับ เรา จะจัดการเรียนการสอนใน อยู่ในรูปของชุมนุม เพราะว่าเวลาเรียนของเรานั้นตามหลักสูตรแล้วมันหาเวลาได้ยากมาก ดังนั้นเราจัดในรูปของแบบชุมนุม คราวนี้ในรูปแบบของการชุมนุมนั้น ผมจะเน้นหลักของกระบวนการของ Active Learning คำว่า Active Learning คือให้เด็กได้เรียนรู้ด้วยตนเองมากที่สุดนะครับ เพราะว่าผมจะปล่อยห้องนี้ให้เด็กเล่นช่วงว่างๆเข้าเล่นได้ตลอด และอุปกรณ์ทุกชิ้นที่เราได้งบประมาณมา เราสามารถให้เด็กเข้าถึงทุกชิ้น และการเรียนรู้ของเด็กนั้น เมื่อเด็กได้เรียนรู้อยู่เป็นเขาเรียกว่ารู้จักห้อง รู้จักอุปกรณ์ รู้จักอะไรมากขึ้น นั้นการเรียนรู้ของเด็กก็จะเร็ว แล้วก็จะเร็วกว่าผู้ใหญ่ เด็กสมัยใหม่เขาจะไปเร็วมาก การเขียนโค้ด การเขียนอะไรเนี่ยนะครับ ครูบางสิ่งบางอย่างครูก็ไม่ทราบ แต่เด็กเขาจะรู้เองในยุคใหม่นี้ ดังนั้นการใช้ห้องนี้เราจะเน้นหลักของ Active Learning เป็นหลักก็คือเด็กเล่นและก็เรียน จึงทำให้เด็กๆเหล่านี้ เขาเรียนรู้ได้ตนเอง ดังนั้นเวลาเขาไปเจอสถานการณ์ที่แก้ไขสถานการณ์เด็กจะมีการแก้ไขสถานการณ์ได้ดีและได้เอง นี่คือจุดประสงค์หลักของการใช้ห้องนี้